เที่ยวดอยตุงสวนแม่ฟ้าหลวงเชียงรายชมดอกไม้เมืองหนาวถ่ายรูปสวยๆกันครับ ครับสวัสดีครับวันนี้แอดพาขึ้นดอยตุงสวนแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายกันครับชมดอกไม้เมืองหนาวกันที่ระดับความสูง 1,200 เมตรแต่แอดมาช่วงปลายเดือนมีนาคมแล้วนะครับอากาศก็จะประมาณนี้ครับ ดอยตุงตั้งอยู่ที่ตำบลแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายบริเวณสันเขาของเทือกดอยนางนอนเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดเชียงรายครับ อีกทั้งยังเคยเป็นที่ประทับของสมเด็จย่าของพวกเรากันอีกนะครับที่นี่จะมีอะไรบ้างตามแอดมาได้เลยครับ เริ่มจากจุดด้านหน้าสวนแม่ฟ้าหลวงกันก่อนนะครับก่อนเข้าไปที่สวนเราจะเห็นต้นตุงซึ่งตั้งอยู่ด้านหน้าของสวนแห่งนี้ครับต้นตุงนี้เป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะความสดใสและความโชคดีครับนอกจากนี้ยังเป็นที่เตือนใจให้เรานึกถึงดอยตุงในครั้งอดีตที่เป็นภูเขาหัวโล้นลูกหนึ่งที่แห้งแล้งมากครับแต่ตอนนี้เต็มไปด้วยต้นไม้ดอกไม้ที่สวยงามตามโครงการพัฒนาดอยตุงของสมเด็จย่าครับ ก่อนเข้าไปด้าน